สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ วันนี้นะคะอายจะมารีวิวแพ็กเกจสุดคุ้มที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนี้กันเลยนะคะ กับแพ็กเกจ Swimming Costume 2020 นั่นเองค่ะ ซึ่งในแพ็กเกจตัวนี้นะคะ นอกจากแฟชั่นแล้วเนี่ยยังจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นนะคะ ก็มารับชมกันเลยค่ะ โดยแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ เขาก็จัดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ 9 กันยายนเลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถซื้อได้ที่ F9 หรือว่าร้านค้า diamond ภายในเกมนะคะ แล้วก็มาที่เมนูที่เขียนว่า Summer นั่นเอง เมื่อคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าก็จะเป็นแพ็กเกจของ Swimming Costume 2020 ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะคะหลักๆเลยนะคะ ก็เป็น costume แฟชั่นนั่นแหละนะ <laughs> ซึ่งจะเป็น costume ในธีมที่เป็นแบบชุดว่ายน้ำ summer นะคะ ก็แนวๆนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นชุดที่สวยมาก นี่ก็จะมีหลายแบบนะคะ ก็จะมีแบบที่ขายแยกเป็นชุดนะคะ ซึ่งชุดเนี่ย มันก็จะมีแบ่งออกมาเป็นอีก2แบบเหมือนกัน เพราะว่าเผ่าลินเรานั้นต้องมีชุดที่ Exclusive ถูกไหม <laughs> ถ้าเกิดเป็นชุด standard ธรรมดาเนี่ยก็คือชุดเกลียวคลื่นสีขาวนะคะสำหรับเผ่าลินหญิงก็ตามที่เห็นกันนะคะ ก็จะแบนราบอย่างนี้เนี่ยแหละนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดซื้อในแบบพิเศษนะคะ ก็คือชุดเกลียวคลื่นของสาวน้อย อันนี้ก็จะเป็นชุดเฉพาะของลินหญิงนั่นเองที่มีหน้าอก หน้าอกอย่างเรานั้นจะพลาดไม่ได้นะจ๊ะ แถมบอกเลยว่าราคานั้นไม่ได้เพิ่มแต่อย่างใด แต่ราคาเท่ากับชุดปกติเลย ซึ่งในส่วนนี้ก็คืออยากจะบอกว่ามันดีงามมากๆเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยชุดอะไรที่มันเป็นแบบความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่มันแตกต่างกว่าชาวบ้านเขาว่ามันจะขึ้นราคา <laughs> แต่ในครั้งนี้นะคะเขาก็ไม่ได้ขึ้นราคาให้นะ ก็เป็นราคา standard ให้เลย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะคะว่าสำหรับเผ่าลินหญิงเนี่ยจะเอาแบบทั่วไปก็ได้นะคะ ที่เป็นเหมือนกับทุกๆคนเนาะแต่อันนี้เนี่ยก็คือมันก็จะไม่มีหน้าอกไงแต่ถ้าเกิดจะซื้อแบบพิเศษที่มีหน้าอกก็ได้เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวไอมองว่าเผ่าลินหญิงในเซตนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหน้าอกก็ได้นะเพราะว่ามันดูเป็น crop แบบใสๆน่ารักน่ารักอะ แต่สำหรับเผ่าอื่นนะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยคืออยากจะบอกว่าสวยมาก สวยจริงอะไรจริง มากดดูได้นะคะโหดูเผ่ากรดิโคตรสวยอะอันนี้คือชอบมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูทีละเผ่าเลยนะคะ ส่วนเผ่ายุนก็จะหน้าตาอย่างนี้ อันนี้สำหรับเพศหญิงก่อนนะคะ ส่วนผู้ชายก็เช่นกันนะคะ ผู้ชายก็ เป็นชุดเดียวกันเลยก็คือชุดเกลียวคลื่นสีขาวนะคะ นี่อันนี้เพศชายนะ <laughs> โอ้ยเพศชายเผ่าจีนนี่มีความแบบสะอดสะองนิดนึงนะเนี่ย ส่วนเผ่ากรนั้น แก <laughs> เผ่ากรนี่เหมือนพี่โต <laughs> แอบเหมือนน่ะ <laughs> แต่อันนี้เนี่ยก็มันอยู่ที่ preset ที่แต่ละคนเขาแต่งกันด้วยเนาะแต่อันนี้เป็นแบบ preset standard เนี่ยก็จะแนวๆนี้หน่อยเนาะส่วนเผ่าลินชายนะคะ นี่ก็จะมีความเป็นแบบโชตะโชตะนะคะได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ เล่นเผ่าไหนเพศอะไรก็มาหาซื้อกันได้นะคะ ส่วนนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องประดับศีรษะด้วย เครื่องประดับศีรษะนะคะ นี่เดี๋ยวเราใส่ครบเซตโอ้ยน่ารักจังเลยอะ เดี๋ยวเราใส่แบบชุด standard ก่อนละกัน นี่ สำหรับเผ่าลินหญิงนะคะ เอ้ย เป็นแบบว่า twintail อ่ะ น่ารัก ผมหน้าม้าด้วย แล้วก็มีดอกไม้ประดับนะคะ เผ่าจิน ก็เป็นธีมดอกไม้ประดับเช่นกันนะคะ เออ สวยอ่ะ วิกสวยมากเลยอ่ะ เผ่ากอล่ะ แต่ละคนแต่ละเผ่าเนี่ย คือทรงผมจะแตกต่างกันด้วยนะ เอ้ย สวยสวยสวย เผ่ายุนก็เช่นกันนะคะ แต่ทุกคนก็จะเป็นธีมดอกไม้นะ สำหรับเครื่องประดับผมนะคะ มาดูของผู้ชายกันบ้าง นี่ของผู้ชาย ผู้ชายเป็นหมวกฟางนะคะ เป็นไง อย่างเท่ เผ่ากรล่ะ <laughs> เอาจริง พอยิ่งครบเซตนี่มันยิ่งพี่โตอ่ะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเผ่าลินชายนะ เผ่าลินชายนี่ก็คุมโทนเนาะ หมวกกะลาสี หมวกแบบชายหาดอ่ะ ก็จะตามนี้นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีชุดของน้องแมวของพวกเราด้วยนะคะ บอกเลยว่าใครเล่นอาชีพ Summoner ต้องเป็นเศรษฐี <laughs> ชุดคนอย่างเดียวมันไม่ได้นะคะ ต้องมีชุดให้แมวของเราด้วย นี่ชุดน้องเหมียวของเรานะคะ เอ้ยตะบูตะมีอ่ะ น้องเหมือนจะมีนมแต่ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> เจ้าของก็ไม่มีแมวก็ต้องห้ามมีนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยชุดน่ารัก น่ารักอยู่นะ ตกลงแมวเราเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน <laughs> นี่ก็เป็นชุดน้องแมวของเรานะ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเซตเนี้ยหลักๆมันก็คือแฟชั่นใช่ไหม แต่ทีเนี้ยนอกจากแฟชั่นแล้วก็นี่ skin อาวุธก็มีเหมือนกัน มาคลิกดูกันได้นะคะ เฮ้ยคาถาแมว สวยอะ มีความสวยอยู่นะ ส่วนดาบนะคะ นี่มีความแบบดอกไม้ฟรุ้งฟริ้ง อะไรในส่วนนี้เนี่ยก็มาคลิกดูกันได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะก็ตามที่บอกไปนะคะในเซต summer อันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีชุดแฟชั่นแล้วนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยเขาได้ add วัตถุดิบพิเศษเข้ามาในเซตนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนอ่ะถ้าเกิดไม่ได้สนใจวัตถุดิบในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถซื้อชุดแฟชั่นที่เป็นแยกชิ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะหรือจะสามารถซื้อเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยก็ได้เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดก็จะมีมากถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แพ็กเกจด้วยกัน เยอะมากนะคะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูแต่ละแพ็กเกจไปกันเลยเนาะ โดยเริ่มต้นที่แพ็กเกจแรกนะคะ ที่แพ็กเกจเกลียวคลื่นนะคะ ราคาเริ่มต้นเริ่มที่ 50,000 diamond นั่นเอง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาลดราคานะคะ เพราะว่าราคาเต็มเนี่ยมันน่าจะประมาณ 82,300 diamond นะคะ แต่ว่าลดไป 34% เนี่ยเหลือ 55,000 diamond เท่านั้น ในแพ็กเกจนี้นะคะก็จะเป็นชุดเซ็ตนั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแยกชิ้นเลย เพราะว่าราคาแยกชิ้นเนี่ยจะเป็นราคาเต็มนะคะ ส่วนในแพ็กเกจเนี่ยจะเป็นราคาโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งในแพ็กเกจแรกก็จะมีตัวชุด ตัวหมวกแล้วก็ skin อาวุธนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุด standard นะคะสำหรับเผ่าลินหญิงนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบใจกับความนมแบนนี้นะคะ ก็ไปเลือกอีกแพ็กเกจหนึ่งค่ะ <laughs> ซึ่งอีกแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจเกลียวคลื่นของสาวน้อยนั่นเอง ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะซื้อได้เฉพาะเผ่าลินที่เป็นเพศหญิงเท่านั้นนะคะ นั่นก็เพราะว่าชุดนี้เนี่ยจะใส่ได้เฉพาะเพศเดียวแล้วก็เผ่าเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นชุดพิเศษที่จะเสริมนมให้กับน้องลินนั่นเอง อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าซีเรียสกับหน้าอกหน้าใจน้องมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น exclusive ให้กับน้องนะคะ ก็จะมีตัวชุดตัวหมวกนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องประดับผม แล้วก็ skin อาวุธเช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเกลียวคลื่นของน้องเหมียวนะคะ แพ็กเกจนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เล่นอาชีพ Summoner นะคะ จะดีที่สุดเลยนั่นก็เพราะว่ามันได้ทั้งชุดที่เป็นชุดของตัวคนนะคะ แล้วก็ชุดของแมวด้วยนั่นเองค่ะก็จะตามนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตามที่บอกแหละ ถ้าเกิดคนที่เล่น Summoner มันก็ต้องซื้อชุดให้แมวใช่ไหม <laughs> ซึ่งเขาก็เอามารวมในแพ็กเกจนี้ให้แล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นชุด standard นะคะ ที่จะไม่ได้มีหน้าอกหน้าใจสำหรับเผ่าลินหญิงให้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็สามารถซื้อได้นะคะสำหรับเพศอื่นนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะซื้อชุดนี้ไปให้คนอื่นก็ทำได้นะคะ แบบว่าสมมติเราเล่นเผ่าจินก็จริง แต่ว่าเรามีเพื่อนที่เล่น Summoner อย่างเงี้ยในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน เราก็ซื้อแพ็คนี้ได้เหมือนกัน และนำชุดแมวเนี้ยไปให้เพื่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าชุดนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าสามารถแบบแลกเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าจะต้องแบบยังไม่สวมใส่นะ คือต้องไม่เคยใส่แมวตัวไหนสักตัวหนึ่งอะนึกออกปะ <laughs> ถ้าเกิดไม่เคยใส่เลย แล้วก็แงะออกจากแพ็คเนี่ยก็สามารถ trade ให้กันได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถลงขายในตลาดได้นะคะ หรือว่า F5 นั่นเอง แต่ถ้าเกิด trade ให้กันโดยตรงก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะคะ ก็จะตามนี้เลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในแพ็กเกจนี้เนี่ยยังคง add item ใหม่ 5 สีมาด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึง 20 ชิ้นด้วยกัน ไอเทมอันนี้นะคะเป็นไอเทมพิเศษนะคะสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสีชุดแฟชั่นนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ไหม 5 สีนี้แหละเป็นไอเทมในการเปลี่ยนสีต่างๆนั่นเอง และในแพ็กเกจตัวนี้นะคะเขาก็ add item นี้มาให้นะคะ ใครที่ชอบเปลี่ยนสีชุดแฟชั่นก็มาซื้อได้เหมือนกันนะคะ ตามที่บอกเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่น Summoner ก็ตามนะคะ ก็สามารถ trade ชุดแมวให้คนอื่นก็ได้นะ แต่ก็จะเหมาะกับคนที่เล่น Summoner ซะมากกว่าเนาะ เพราะไอเชื่อว่าถ้าเกิดใครไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องไอไหม5สีนี้เนี่ย ก็ซื้อในราคาแพ็กเกจทั่วไปอ่ะมันก็ถูกกว่า 10,000 diamond เลยอะก็จะตามนี้นะคะ ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจเกลียวคลื่นน้องเหมียวอีกเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นสาวน้อยนั่นเอง ซึ่งก็จะเหมาะเฉพาะกับเผ่าลินหญิงเท่านั้นนะคะ ที่ซื้อมาและจะใส่ได้อย่าซื้อผิดนะคะ ใครที่เล่นเพศหญิงเหมือนกัน แต่เป็นเผ่าอื่นที่ไม่ใช่เผ่าลิน ไม่แนะนำให้ซื้ออันนี้นะคะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยเราจะใส่ไม่ได้นะคะ จะใส่ได้เฉพาะเผ่าลินเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นเพศหญิงด้วยเพราะเป็นชุด Exclusive สำหรับเผ่าลินผู้หญิงนั่นเองค่ะ ส่วนของทั้งหมดเนี่ยก็จะเหมือนกับแพ็กเกจเกลียวคลื่นของน้องเหมียวแบบเวอร์ชัน standard นะคะ ตรงที่จะได้แบบว่าเซ็ตชุดเหมือนกัน แต่ว่าชุดนี้ก็จะเป็นเฉพาะเผ่าลินหญิงเนาะ แล้วก็ได้ชุดแมวด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ skin อาวุธรวมทั้งได้ไหม 5 สีอีก 20 ชิ้นเหมือนกันค่ะ มาดูที่แพ็กเกจต่อไปเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาก็จะเริ่มมาที่สูงมากกว่าเดิมนะคะ จากตอนแรกเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 55,000 65,000 ใช่ไหม อันนี้ก็กระโดดมาที่ 100,000 diamond เลยจ้ะ แต่ว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าเลยนะคะ ที่ไอจะบอกเลยว่ามันดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ที่เริ่มต้นที่ 100,000 diamond เนี่ยชื่อว่าแพ็กเกจคุ้มค่าของน้องเหมียวของสาวน้อยเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นแพ็กเกจที่นอกจากได้เซ็ตชุดแฟชั่นแล้วนะคะ ยังได้วัตถุดิบที่น่าสนใจถึง 4 ชนิดด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ คือชุดของน้องเหมียวของสาวน้อยเนี่ยก็ตามชื่อนะคะ คือจะเป็นชุดเซ็ตที่เหมาะกับเผ่าลินหญิงอีกแล้วนะคะ เผ่าอื่นไม่ต้องซื้อแพ็คนี้นะ ต้องเป็นเผ่าลินหญิงเท่านั้นนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ นอกจากได้ชุดแฟชั่นของคนแล้วก็ยังได้ของน้องเหมียวด้วย แล้วก็ได้ skin อาวุธนะคะ ส่วนวัตถุดิบ 4 ชนิดนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือแผ่นผนึกค่าสถานะฮงมุนขั้นระยิบระยับนะคะ ที่ได้มากถึง 100 ชิ้นเลยทีเดียว โอ้โห คือบอกเลยว่ามันเยอะมากเลยนะ และก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มดันเต่าเนี่ย ได้เป็นเดือนๆอ่ะ เอาจริงนะ และนอกจากนี้ก็ยังคงมีหินสถานะวิญญาณ critical นะคะ ระดับตำนานด้วยนะคะ คือขั้นสีส้ม legend ไปเลยทีเดียวนะคะ เอ้ย อันนี้คือแบบดีงามมากอ่ะ ไม่ควรพลาดนะ ใครที่แบบไม่ได้ฟาร์มหรือว่าสะสมของในชิ้นเนี้ย คือหรือว่าไม่มีดวงในการ craft มันอ่ะ คือควรค่าแก่การที่จะต้องซื้อและต้องมีมากๆนะคะ และนอกจากนี้อีกนะคะ ก็ยังมีหินโซนะคะ ถึง 2,000 ชิ้นเลย และหินจันทราอีก 200 ชิ้นด้วยกัน โอ้ย มันเยอะมากเลยอะคุณพระคุณเจ้า <laughs> เยอะจริงอะไรจริงนะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวัตถุดิบที่ได้จากแพ็กเกจตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่ไออยากจะบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ แถมราคาตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถมาจับจองกันได้นะคะ โดยเฉพาะเจ้าแผนผนึกค่าสถานะฮงมุนค่าระยิบระยับนี่บอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันดีมากอะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มนะคะต้องมาโดดอะจริงๆ และนอกจากแพ็กเกจตัวนี้นะคะก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็เริ่มต้นที่ 100,000 diamond เหมือนกันนะคะของทุกอย่างก็เหมือนกับแพ็กเกจเวอร์ชันสาวน้อยนะคะแต่เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน standard ก็คือจะเป็นชุดแฟชั่นทั่วไปนะคะซึ่งแฟชั่นทั่วไปในส่วนนี้ก็คือใส่ได้ทุกเพศทุกเผ่านั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจที่แนะนำเลยละกันว่าใครที่เล่นเผ่าอื่นนะคะที่ไม่ต้องเป็นเผ่าลินนะคะที่ไม่ใช่เพศหญิงนะก็มาซื้ออันนี้ได้นะคะ โดยเฉพาะจริงๆอยากจะบอกว่าเผ่าลินหญิงก็ซื้อแพ็กเกจนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละตัวชุดอะอายมองว่าก็แล้วแต่ชอบนะว่าอยากได้ตัวมีหน้าอกหรือไม่อยากมีนะคะก็มาดูได้นะคะความแตกต่างมีแค่ตรงนี้นะคะแต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้เล่นเผ่าลินหญิงนะคะก็อย่าซื้อเวอร์ชั่นสาวน้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวชุดอะมันจะใส่ไม่ได้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดเล่นเผ่าอื่นนะคะให้ซื้อเวอร์ชั่นที่เป็นของน้องเหมียวธรรมดานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้ของเหมือนกับเวอร์ชันสาวน้อยเลยอย่างที่บอกแหละแตกต่างแค่ตัวเสื้อนะคะนอกนั้นเหมือนกันหมดนะ ส่วนต่อมาเริ่มต้นที่ 90,000 diamond อันนี้ถูกลงมาหน่อยแต่ว่าแตกต่างกันอย่างไรนี่แตกต่างตรงที่ว่าไม่มีชุดน้องเหมียวนั่นเองค่ะก็จะลดลงมา 10,000 diamond นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ ไม่ได้เล่นอาชีพ summoner ซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้คิดจะเอาชุดแมวไปให้ใครอยู่แล้วอะก็ซื้อเวอร์ชันนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะดูคุ้มค่ากว่านะโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะได้ชุดแฟชั่นเหมือนกันได้ skin อาวุธเหมือนกันแต่เพียงแค่ไม่มีชุดน้องเหมียวแค่นั้นนะคะส่วนวัตถุดิบก็คือจะได้เหมือนกับแพ็กเกจที่เป็น 100,000 diamond เลยก็คือได้หินจันทรา200 ชิ้นหินโซ 2,000 ชิ้นนะคะแล้วก็หินสถานะวิญญาณ critical ขั้นตำนาน1ชิ้นนะคะแล้วก็แผ่นผนึกค่าสถานะฮอร์โมนขั้นระยิบระยับ100ชิ้นเหมือนกันค่ะในส่วนนี้นะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันสาวน้อยก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จะเหมาะแค่เผ่าลินหญิงเท่านั้นนะคะอย่าซื้อผิดนะ ย้ำกันหลายรอบมากเพราะว่าขนาดย้ำขนาดนี้แล้วก็ยังเคยมีคนซื้อผิดนะคะแล้วก็ใส่มันไม่ได้นั่นเองค่ะ <laughs> และสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะคะเป็นชุดเวอร์ชันเกลียวคลื่นสีขาวธรรมดานะคะไม่ใช่เวอร์ชันสาวน้อยก็คือใส่ได้ทุกเพศทุกเผ่าเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ไม่มีชุดน้องแมวในแพ็กเกจนั่นเองค่ะทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะทั้ง8แพ็กเกจเลยซึ่งความแตกต่างก็แค่สลับไปไปมาๆว่าอันนี้จะเป็นชุดเวอร์ชันพิเศษสำหรับสาวน้อยนะคะก็คือเผ่าลินหญิงหรือเป็นชุด standard คือเกลียวคลื่นสีขาวที่ใส่ได้ทุกเพศทุกเผ่าหรือนอกจากนั้นก็แค่ชุดแมวเพิ่มเข้ามาหรือไม่มีแมวแค่นั้นเองนะส่วนอันที่แพงก็อย่างที่ว่าแหละก็คือ add วัตถุดิบเข้ามาแค่นั้นค่ะแพ็กเกจทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาจำกัดการซื้อด้วยนะคะโดยเราสามารถซื้อได้แค่1แพ็กเกจต่อ1 ID เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจในแพ็กเกจเหล่านี้นะคะ ก็เลือกซื้อกันให้ดีๆนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยของทั้งหมดในส่วนนี้นะคะ เราสามารถส่งของขวัญได้ด้วย ซึ่งจะสามารถคลิกตรงนี้ได้เลย เมื่อเราต้องการส่งของขวัญเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะส่งให้ใครนะคะ สามารถส่งได้ทั้งในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันหรือว่าต่างเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะคะ โดยเพียงแค่ใส่ชื่อตัวละครของเพื่อนเราให้ถูกต้องนะคะ นี่ก็คลิกดูได้เลยตามนี้นะคะ และถ้าเกิดเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแพ็กเกจหรือเป็นตัวชุดที่เป็นแยกชิ้นนะคะ ของทุกอย่างเนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่กล่องจดหมายของเรานั่นเองค่ะ ก็จะตามนี้เลยเนาะแต่ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ชุดเพิ่มเติมนอกเหนือจากแพ็กเกจที่เราซื้ออยู่แล้วอะก็ยังสามารถซื้อได้นะคะ แต่ว่าจะซื้อเป็นแยกชิ้นเอาเนาะคือตัวชุดแฟชั่นเนี่ยหรือว่าชุดน้องแมวนะคะ หรือแม้กระทั่ง skin อาวุธในส่วนเนี้ยที่เป็นแถวบนนะคะ จะไม่จำกัดการซื้อขายนะคะ สามารถซื้อได้เรื่อยๆ จนหมดระยะเวลาของโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับแพ็กเกจเนี่ยก็คือจำกัดการซื้อเนาะซื้อได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ 1 ID Garena ของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวแพ็กเกจ Swimming Costume 2020 นี้นั่นเองนะคะ และอายก็ได้ซื้อแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองจ้า นี่ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ซึ่งอายได้ซื้อแพ็กเกจคุ้มค่าน้องเหมียวของสาวน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 100,000 diamond นั่นเองนะคะ นี่เราให้ดูความสวยงามของชุดน้องสาวน้อยก่อนนะจ๊ะ คืออย่างที่บอกแหละนะ เผ่าลินอะนานๆอะมันจะมีชุดอะไรที่มีหน้าอกหน้าใจนะคะ ก็ซื้อๆไปเถอะ <laughs> ดูหน้าอกของน้องสิ มีนิดนึงก็คือมีไปเถอะ แล้วก็ในแพ็กเกจนี้นะคะ ก็ยังได้ชุดน้องเหมียวด้วยนี่ ให้ดูชุดน้องเหมียวก่อน นี่ก็จะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ว่านะในแพ็กเกจเนี้ยคือมันคุ้มค่ามากๆเลยอะคือนอกจากได้ชุดแฟชั่นที่อายใส่ให้ดูนี้แล้วนะคะ ก็ยังได้แผ่นผนึกค่าสถานะฮงมุนอีก 100 ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่งมันเป็นขั้นระยิบระยับอะอันนี้คืออยากจะบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยอะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเหมือนอายเป็นต้นนะคะ อยากจะแนะนำว่าควรค่าแก่การซื้อมากๆเลยอะเพราะว่ามันช่วยทุ่นเวลาในการฟาร์มได้อีกแบบหลายเดือนเลยนะ <laughs> เอาจริงๆนะ คือการที่เราจะได้อีแผ่นผนึกค่าสถานะฮงมูลขั้นสีม่วงนี้ได้อะคือมันเหนื่อยมากอะ <laughs> อยากจะบอกเลยมันยากมากเลยนะที่เราจะสุ่มเปิดหาแผ่นม่วงนี้ได้อะอะไรทุกอย่างที่แบบเราต้องมาสุ่มหามันอะเป็นอะไรที่เหนื่อยนึกออกไหมและครั้งนี้เนี่ยคือแค่ซื้อแพ็คนี้ก็คือได้ถึง100ชิ้นด้วยกันนะคะ คือบอกเลยว่าซื้อไปเถอะนะ ใครมีกำลังทรัพย์มากพอนะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ รวมทั้งยังได้หินสถานะวิญญาณ critical สีส้มอีก1ชิ้นด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคืออายอ่ะเป็นคนที่ไม่มีของพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยซื้อนั่นเองนะคะ รวมทั้งชุดแฟชั่นเซตนี้ด้วยบอกเลยว่าน่ารักมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะในส่วนของชุดลินเนี่ยที่เป็นเผ่าหญิงนะคะ ก็จะซื้อแบบเป็นเวอร์ชันธรรมดาที่ไม่มีหน้าอกก็ได้ หรือมีหน้าอกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ แต่อายมองว่าแบบนานๆชุดลินที่แบบมีหน้าอกออกมาให้ทีอะแถมราคามันก็เท่ากันกับชุดปกติก็เลยแบบซื้อๆไปเถอะนะตามนี้ แต่ว่าสำหรับใครที่มองแค่ว่าฉันสนใจแค่แฟชั่นนะคะ ก็สามารถซื้อแพ็กเกจที่เป็นแฟชั่นล้วนอย่างเดียวก็ได้นะคะ วัตถุดิบก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาก็ได้เนาะ อันนี้คือเป็นราคาแพ็กสุดคุ้มที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีวัตถุดิบในส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วก็ชั่งใจดูแล้วกันเนาะ อย่างที่บอกแหละมันแล้วแต่ชอบนะคะ แต่อายก็ถือว่าเอามารีวิวแล้วกันเนาะ ก็เป็นอีกแพ็กเกจที่น่าสนใจแล้วก็แนะนำมากโดยเฉพาะแบบผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีวัตถุดิบในการฟาร์มในส่วนนี้ก็แนะนำเลยนะ ทุ่นแรงไปเยอะมากจริงๆ และสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอายได้ครบทุกช่องทางแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเนี่ยอายจะอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ